วันนี้เรามาเลี้ยงคาปิบาร่า เดี๋ยวหวีขนให้น้องก่อนดีกว่า สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอยู่ในช่อง Believeinlove นะคะ วันนี้เราก็จะมาเลี้ยงคาปิบาร่านั่นเอง เดี๋ยวก็จะเอาน้ำให้น้องดื่มนะคะ นี่นะคะก็จะโยนให้เขาเลยล้อเล่นล้อเล่น นี่นี่นี่โยนใส่ใช่เลย เอ้ย อุ้ย โอเค งั้นเติมน้ำก่อนลืมเติมน้ำ เราให้น้ำน้องเสร็จแล้วใช่ไหมคะ นี่ก็จะ โยนไปเลย โอ้ น้องเหรอ เดี๋ยวหยิบให้แป๊บนึงนะน้อง อ่ะ ชอบยังชอบยัง หวีขนหวีขน ขนยุ่งเลยนะเนี่ย ซึ่ง อย่าลืมไปโหลดเกมนี้กันนะคะ เกมนี้สนุกนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นการเลี้ยงคาปิบาร่า เปิดคาปิบาร่าให้ดู ในโลกนี้มีคาปิบาร่าไดโนเสาร์ด้วยเลย ต้องไปไหนเนี่ย นี่นะโยน นี่ฟักทอง ตึ๊บ อ้าวเก็บไม่ขึ้น อ้าวเอาไปสิเอาไป เอาไป ไม่ โอเค โยนน้องอีกครั้งปึง เดี๋ยวตอน ทำไมอันนี้มีเครื่องหมายตกใจด้วยล่ะ โอ้ ถ้าเลี้ยงไปเยอะๆก็จะได้คาปิบาร่าตัวใหม่นะคะ โอเคไปที่บ้านก่อน ตั้งชื่อให้น้องก่อน ไม่เอาชื่อน้องแบบเนี้ยเอาชื่อน้องว่าอะไรดี ทุกคนช่วยพิมพ์มาบอกหน่อยนะ ว่าเอาชื่อน้องเป็นชื่ออะไรดี ตอนที่เล่นเกมนี้อีก อันนี้คือ EP 1นะคะ น้องฟ้าใสไหมคะ เดี๋ยวเราจะพิมพ์อย่างรวดเร็วเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตั้งชื่อให้น้อง ว่าชื่อนี้เลยนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย แต่ อย่า ลืมนะว่า ต้องกดติดตามและก็กดไลค์คลิป ทุกคลิปด้วยอ่ะ นี่น้องคาปิบาร่าสีดำ นี่เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆเลย เอาน้องติด ติด เอ้ย เอาหายไปไหนเนี่ย นี่ไงน้องตามปิ๊ดปีเลยเหมือน ไปโดนสีลาดตัวมายังไงไม่รู้เลย แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย